สวัสดีครับมาพบกับผมเงินครับใน Me and Parrot ครับวันนี้จะพาไปทำความรู้จัก Red Fronted Macaw แบบ inside กันเลยครับว่านกสายพันธุ์นี้เลี้ยงยากไหมได้ข่าวว่าเพาะพันธุ์ยากเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าราคาเท่าไหร่วิธีการเพาะพันธุ์ยังไงอาหารและเทคนิคต่างๆอีกมากมายไปทำความรู้จักกันครับ Red Fronted Macaw Red Fronted Macaw นะครับเป็นหนึ่งในสิบชนิดที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆด้วยตัวที่ขนาดกระทัดรัดประมาณสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เซนน้ำหนักไม่เยอะประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ อยู่ในช่วงประมาณนี้ตัวใหญ่สุดๆที่ผมเคยเห็นก็ประมาณสัก ห้าร้อยห้าสิบ Red Fronted Macaw ตัวนี้นะครับจัดอยู่ใน ไซเตส วัน แล้วอยู่ในบัญชีควบคุมของพรบเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีคุณต้องไปแจ้งครอบครองเพาะพันธุ์เพาะค้านะครับถึงจะถูกต้องตามกฎหมายชนิดแรกแล้วนะที่เราตั้งแต่เริ่มทำคลิปมาตัวนี้ต้องแจ้งถ้าไม่แจ้งคุณอาจจะมีความผิดทางกฎหมายนะครับลองดูตามแผ่นนี้เลยครับ Red Fronted Macaw นะครับมีกำหนดอยู่ที่โบลิเวียคุณจะพบมากเลยในโบลิเวียเขามีตัวสีเขียวๆเหมือนที่คุณเห็นน่ะตามในรูปนี้เลยครับเขาจะมีความน่ารักมากๆเริ่มทำพันธุ์เนี่ยตอนอายุเท่าไหร่ โดยเฉลี่ยนะครับประมาณสี่ปีความสามารถในการพูดของเขาเนี่ยก็ประมาณสักผมว่าสักหกเต็มสิบเลยก็ว่าได้ถือว่าเป็นนกที่พูดดีแต่เสียงของเขาก็แปดหลอดเหมือนกันถือว่าเป็นนกที่เสียงดังมากๆ
Hello?
พูดถึง Red Fronted Macaw เนี่ยเพิ่งมีเข้ามาไทยเนี่ยประมาณสักหกปีเจ็ดปีแต่ช่วงหลังๆเนี่ยมีการนำเข้าที่เยอะครับประมาณสามปีย้อนหลังเนี่ยเริ่มเยอะนกชุดแรกที่นำเข้ามาผมมั่นใจเลยนะว่าเป็นนกแก่นกอายุคัดทิ้งเป็นนกที่ไม่ค่อยดีมาโอกาสที่จะทำลูกในการสืบพันธุ์ต่างๆเนี่ยมี choice ให้เลือกไม่เยอะการที่คุณจะเปลี่ยนตัวผู้มาใส่ตัวผู้ใหม่หายากมากๆเพราะฉะนั้นในสมัยก่อนในเมืองไทย Red Fronted Macaw มีไม่เยอะถือว่าเป็น rare item คุณรู้ไหมครับ Red Fronted Macaw สมัยก่อนนะผมเคยซื้อถึงคู่หนึ่งคู่ละ สี่แสนห้าหมื่น เมื่อประมาณสักหกปีที่แล้ว สี่แสนห้าหมื่น โคตรแพงเลยแต่ด้วยความที่ว่าตอนนั้นมันไม่มีเราก็เลยจำเป็นต้องซื้อนะครับพอซื้อมาปุ๊บจะย้ายกรงตัวผู้แม่งดันหลุด <laughs> สถานการณ์จริงนะครับ ตัวผู้ดันหลุด เอาใช้สวิงครอบมันเสร็จปุ๊บกำไว้เสร็จปุ๊บตัวผู้ไต่ขึ้นมาแล้วกัดกัดมือผมอ่ะปล่อยปั๊บบินจ้วกออกไป ชิบหายละ สองแสนห้าหมื่น บินไปแล้วเรียบร้อย แล้วมันบินไปไหนรู้ไหมครับ บินไปเกาะต้นไม้ริมโขง ผมก็บอกทุกคนว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งยุ่งกับนกผมอย่าเพิ่งยุ่ง แล้วตอนกลางคืนผมจะมาจับ เราก็ให้ลูกน้องเตรียมรถไว้นะครับรถก็สูงเท่าต้นไม้รถรถหกล้อครับปีนขึ้นไปหลังรถหกล้อแล้วจะสวิงครอบ ลืมไปว่าข้างบนมีกิ่งไม้เชาะคากิ่งไม้นกแม่งบินไปเลยฝั่งลาวเป็นนกตัวเดียวและตัวแรกที่หลุดของผมคุณคิดดูดิ สองแสนห้าหมื่น บินหายไป แล้วผมก็ไปตามหาลูกป้อนจนมีลูกป้อน Red Fronted Macaw มาตัวหนึ่งตัวนั้นชื่อเคลลี่เคลลี่เนี่ยมีอายุแค่เพียงสองปีเก้าเดือนทำสิ่งปาฏิหาริย์ให้กับผมปี้กับเมียซัดเมียเลยนกเด็กซัดเมียแก่ลูกออกมาสามฟองมีเชื้อหมด Amazing โคตรๆมันก็เลย แหวกทุกปากกาเซียนนะครับว่า Red Fronted Macaw เป็นนกที่ทำยากมากๆเขาบอกว่าประมาณ เจ็ดแปด ปี สิบ ปีขึ้นไปผมว่าไม่จริงนกยิ่งเล็กยิ่งทำง่ายอันนี้ผมมั่นใจเลยนะครับ เออเรียมาคอนะครับเริ่มไข่ตอนอายุประมาณสักสามปี เออ Spix macaw ก็เกือบสามปีก็เริ่มไข่ตระกูลนกเล็ก Yellow Collar Chestnut Macaw พวกนี้ประมาณสองปีกว่าสามปีแต่โดยเฉลี่ย Red Fronted Macaw ประมาณสักสี่ปีเริ่มไข่อันนี้หักปากกาเซียนแน่นอนผมรู้สึกว่ามันเป็นนกที่ทำง่ายนะครับเพราะผมมีอยู่ที่หลายคู่แล้วก็ทำได้หลายคู่เลยราคาของลูกป้อนนะครับอยู่ประมาณสักแสนหกถึงแสนแปดแต่ถ้านกคู่นะครับนกคู่พร้อมทำก็อยู่ที่ประมาณสักสี่แสน สามแสนแปด สี่แสนประมาณนี้ครับ หลายๆคนเข้าใจผิดมาตลอดว่า Red Fronted ต้องให้อาหารไขมันสูง No No ไม่ใช่เลย Red Fronted Macaw ต้องให้อาหารไขมันต่ำเมื่อไหร่คุณให้อาหารไขมันสูงไข่ไม่มีเชื้อแน่นอนนะครับมันจะมีผลต่อการสืบพันธุ์ผมมั่นใจว่านักเลี้ยงนกรุ่นเก่าๆน่าจะเข้าใจผิดว่ามันชอบกินทานตะวันเพราะฉะนั้นให้ทานตะวันที่เยอะอาหารไขมันที่สูงไม่ใช่ครับผิดแน่นอนอาหารที่เขาต้องการก็คืออะไร ผักผลไม้ถั่วพองงอกสเปิร์กอาหารไขมันต่ำให้ทานตะวันได้ครับแต่หยิบมือเดียวเท่านั้นขนาดกรงที่เหมาะสมกับ Red Fronted Macaw หน้ากว้างประมาณเมตรยี่สิบประมาณนี้นะฮะเก้าสิบถึงเมตรยี่สิบเมตรยี่สิบกำลังดีนะครับยาวยาวๆเลยครับยาวๆเลยเพราะมันเป็นนกที่อ้วนง่ายเหมือนกันกรงที่ผมทำอยู่เนี่ยประมาณสักสี่เมตรห้าสิบห้าเมตรนะครับกรงชุดใหม่เนี่ยเลี้ยง Red Fronted Macaw ทั้งหมดเลยเพราะผมรู้สึกว่าเป็นนกที่ทำง่ายตลาดต้องการถึงแม้ว่าในตลาดไทยเนี่ยอาจจะไม่ชอบนกเขียวเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าตลาดเมืองนอกเป็นที่ต้องการมากๆขนาดรังขนาดรังง่ายๆเลยครับเป็นรังสี่เหลี่ยมได้เลยนะครับหรือรังตัว L ก็ได้สูงเท่าไหร่ประมาณสี่สิบห้าประมาณนี้พอครับ สี่สิบห้า กว้างข้างในก็ประมาณ สามสิบ ไม่ไม่ต้องซีเรียสขนาดนี้กำลังพอเหมาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ Red Fronted Macaw เป็นนกที่สามารถเพาะพันธุ์แบบโคโลนีได้ ถ้าคุณให้เขาจับคู่นะครับ แล้วก็มีรังให้เขาข้างใน เขาสามารถออกลูกออกหลานได้ในกรงเดียวกันได้ แต่ถ้าแยกออกมาจะให้การสืบพันธุ์ที่ดีกว่ามากๆ ปีหนึ่งถ้าถามว่าคู่ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยคู่แคนลี่เนี่ยปีหนึ่งผมสามารถทำได้ถึงประมาณ ห้าถึงหก คอก แต่ไม่ทำเคยทำ ห้าหก คอกเรารู้สึกว่ามันสงสารนก การที่นกไข่ออกมามากๆดีครับ ให้เงินที่เยอะให้ความสุขของเรา แต่ถามว่านกเขามีความสุขไหมที่มันไข่เยอะอย่างเงี้ยไม่ได้มีความสุขหรอกครับ เพราะฉะนั้นปีหนึ่งผมให้เขาไข่แค่ประมาณ สาม คอกเท่านั้นครับ ไข่ครั้งหนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ ฟองนะครับ อัตราการมีเชื้อก็ถือว่าสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ ที่หลังๆเนี่ยคอกเนี้ยผมปล่อยให้เขาอยู่กับลูกเขามาประมาณปีกว่า ซึ่งจะดูครับว่าเขาจะสืบพันธุ์ต่อไหม สรุปว่าปีกว่าแล้วยังไม่ไข่ต่อ เข้ารังออกรังเข้ารังออกรัง เพราะฉะนั้นไม่รอแล้วครับ เอาลูกเขาออกมาถือว่าเฮ้ยปีกว่าที่เสียไปถามว่าทำไมเสียไป ก็ให้แม่เขาพักได้ครับ เพราะเราได้กับเขามายาวละ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ เทคนิคการเพาะ Red Fronted Macaw ง่ายๆเลย คุณมีกิ่งไม้ใบไม้เปลี่ยนให้เขาทุกอาทิตย์ครับ ให้เขาแทะเล่นเคี้ยวเล่น สืบพฤติกรรมทางธรรมชาติเข้าไป แล้วมีสปริงเกิลให้เขาอาบ อาหารที่ถูกต้อง แค่นี้พอแล้วครับ แล้วก็ฤดูผสมพันธุ์ เพิ่มโปรตีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไข่ โปรตีนจากถั่ว โปรตีนจากเนื้อสัตว์เข้าไป เนื้อสัตว์ก็เป็นทูน่าในน้ำแร่ แค่นั้นแหละครับ ง่ายๆเลยสำหรับ Red Fronted Macaw ท่านใดที่เลี้ยงนกปากขอไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใดก็ตาม ผมแนะนำนี่เลย mixedoil ครับ mixedoil มีส่วนผสมของน้ำมันถั่วสกัดเย็น เจ็ด ชนิด พร้อมด้วยแคลเซียมโอเมก้า สามหกเก้า และวิตามินแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมาย เรียกว่าครบจบในขวดเดียว เพื่อสุขภาพที่ดีของลูกนกของคุณใช้ mixedoil สิครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบ Red Fronted Macaw อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับผมที่ ME AND PARROTS ครับ ขอบคุณนะครับ